สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่งานหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยปี 2568 เดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินดูงานกันครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ครับถึงแล้วดูป้ายสวยมาก เฮ้ยดูนั่นครับลูกพี่ผมอาโนไม่ได้อย่างนี้ต้องเดี๋ยวต้องโชว์หน่อยต้องโชว์หน่อย โอเคครับนี่ก็จะเป็นเวทีที่เราใช้ในการแข่งขันหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยปีนี้ครับดูใหญ่มากครับทุกคน ก็ตอนนี้ยังไม่เริ่มการแข่งขันนะครับแต่เดี๋ยวเราพาไปดูกันหลังเวทีกันว่าเป็นไงกันไปนะครับ โอเคนะครับพอเราเดินผ่านมาก็จะเจอร้าน Musculo ของเรานะครับ ก็ เป็นดูนะครับสวยมาก ก็ถ้าใครเดินผ่านก็ต้องโดนสักตัวสองตัวครับเพราะว่าสวยขนาดนี้ ดู ครับเราก็อยู่ในส่วนอันนี้ก็จะเป็นถ้วยรางวัลของงานแข่งขันในปีนี้นะครับผมดู นี่นะครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะครับคึกคักมากคนเยอะมาก คนฮอใหญ่มากเลยแต่ว่าที่ใหญ่กว่าฮอนะครับก็ดู กล้ามพี่ๆเขาเลยโคตรใหญ่ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะพามาดูโซนลับของนักกีฬากันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรุ่นโมเดลเยาวชนนะครับรุ่นเด็กอายุไม่เกิน18ปีครับผม
52 เป็นดีกัน
โอเคเราก็จะมาสัมภาษณ์นักกีฬานะครับเป็นเพื่อนผมเอง อันนี้ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ชื่อพีครับ ลงรุ่นโมเดลไม่เกิน20ครับ
โอเค ก็ฝากเชียร์พีด้วยครับวันนี้แข่งวันนี้แล้วอีก เท่าไหร่ประมาณ 10-20 นาทีแข่งนะครับ
ใช่ครับ
โอเคฝากเชียร์ด้วยครับ โอเคนะครับผมเจอนักกล้ามคนหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์เขากัน อันนี้นำตัวหน่อยครับ
ชื่อกวินการจันทองครับ แข่งรุ่นโมเดลอายุไม่เกิน 20 ปีครับ รุ่นเยาวชนครับ
รุ่นเยาวชน แล้วความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับได้ที่ขึ้นมาเห็นขึ้นมาแล้วนี่ได้ขึ้นมาแล้วเนาะ
ก็ ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับเพราะกลัวครับ แต่ก็พอได้ขึ้นไปก็มั่นใจก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับ เพราะว่าเราทำมาแล้วเหนื่อยมาแล้วครับ
เดี๋ยวลุ้นฝากเชียร์เขานะครับผม โอเค เจอพี่คนหนึ่งกล้ามใหญ่มาก ผมเห็นแล้วกล้ามผมจะใหญ่ตามอ่ะเฮ้ย โอเคนะครับวันนี้มาดูแข่งกายงามสาวกายงามเอ้ยหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยวันนี้เป็นไงบ้าง ก็เติมไฟมากๆมีแรงบันดาลใจมากๆนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผม มีแข่งอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ผมแข่งด้วยรุ่นเพาะกายเยาวชนนะครับอายุเยาวชนอายุไม่เกิน21ปีก็ฝากเชียร์ด้วยครับพรุ่งนี้ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะอีกครั้งครับ